นี่ค่ะสวนยางต้นสาวเนาะเขาเรียกว่าสวนยางต้นสาวนะคะเพิ่งตัด ได้ไม่กี่มีดนะจ๊ะ นะคะนี่ค่ะ เมื่อเช้าเขาตัดไปแล้วนะคะนี่ค่ะดูยางน้ำยางนะจ๊ะ นี่ค่ะ น้ำยางนะคะอันนี้เขา ไม่ได้ขายน้ำยางสดเนาะ เขาตัดเพื่อว่าให้เต็มจอกแล้วก็ไปขาย ก้อนยางนะจ๊ะนี่ค่ะเขาตัดไปเมื่อเช้านะจ๊ะ นี่ค่ะมาดูต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ต้นเล็กหน่อยนะ อาจารย์นี่ค่ะ ได้น้ำยางก็แค่นี้ละจ้ะนี่เริ่มจะแห้งแล้วนะจ๊ะน้ำยางเนาะ ตัดเพื่อว่า ทำเป็นก้อนยางนะจ๊ะไม่ใช่น้ำยางสดจ้ะนี่ดูค่ะ นี่ค่ะ อาจารย์ นี่ อันนี้ได้เยอะหน่อยหนึ่ง อาจารย์นี่ค่ะนะคะเริ่มแห้งละ อาจารย์ก็เขาจะปล่อยไว้นะให้เต็มจอกก่อนแล้วเขาค่อยๆแกะออกไปขายนะจ๊ะ อาจารย์ ต้นนี้ยังไม่ตัดนะต้นเล็กเกิน มาดูต้นนี้จ้ะ นี่ ต้นนี้ได้นิดเดียวเองนะจ๊ะนี่ค่ะ เนาะ มันอยู่ที่น้ำยางด้วยนะมันอยู่ที่ต้นด้วยนะนี่ต้นนี้ นี่ค่ะ เริ่มแห้งแล้วจ้ะหน้าแห้งละ ก็ต้องทิ้งไว้เนาะแล้วพรุ่งนี้เช้ามาตัดอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ มันก็จะแห้งไปเรื่อยๆนะคะต้นนี้ดูต้นนี้นิดเดียวเอง นี่ต้นนิดเดียวเองนะจ๊ะนี่ค่ะ เนี่ย รอยตัดยางเขานะจ๊ะ ตอนนี้นิดเดียวเอง นะคะ ก็ตัดกันไปนะคะ ก็เรียกว่าเพิ่งได้เบิกหน้ายางไม่นานเท่าไหร่นะจ๊ะ นี่ค่ะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ นี่ค่ะนี่ นะจ๊ะ เริ่มแห้งหน้าแห้งเนาะแล้วก็จะกลับ จับกันเป็นก้อนเนาะแล้วพอเต็ม ตัดไปเรื่อยๆจนเต็มจอกแล้วเขาก็จะแคะออกเนาะแล้วก็จะเอา ก้อนยางไปขายนะจ๊ะนี่ค่ะนี่ต้นหน้ายางเขาตัดเนาะ นะจ๊ะยังไม่ค่อยมีน้ำเนาะเป็นต้นสาวนะจ๊ะ นี่แหละค่ะสวนยางนะคะ ก็ตัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะจนกว่าจะ เขาจะมีรอบของเขาเนาะกี่วันกี่วันขายทีหนึ่งนะจ๊ะ ทุกคน